สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักบอนสีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะพาพี่เพื่อนๆนะครับ ผมมาเก็บหน่อไม้นะครับ ผมที่หลังบ้านนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นหลังคอกหมูนะครับ แล้วก็คอกวัวนะครับ ตอนนี้เราก็ จะทำเมนูแกงหน่อไม้นะครับ ผมมาดูหน่อไม้หน้าแล้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 40 องศานะครับ ผมซึ่งสามารถทอดไข่ได้เลยนะครับ ผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราเริ่มมาเก็บหน่อไม้กันเลยนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็น หน่อไม้น่าจะเป็นกิมซุงนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะมีน้ำรดเนาะ แล้วก็เขาก็จะขึ้นหน่อมาแบบนี้นะครับ ให้เราเก็บกินตลอดปีนะครับ ผม นี่หน่อแรกนะครับ นี่อ้าว โอ้เยอะแยะเลยนะครับผม เก็บหน่อเล็กๆแบบนี้นะครับผม นี่ เก็บเลย เก็บเลย เอาหน่อใหญ่ๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ อู้นี่หน่อใหญ่ นี่พี่ใหม่มาเอาหน่อนี้ลูก นี่เอานี่มาเอาหน่อนี้ เอาถังมา อุ้ย นี่นะครับ อันนี้หน่อนึง แล้วก็มีนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็เอาแต่พอกินนะครับ นอกนั้นก็เหลือไว้ให้เขาโตนะครับผม เนี่ยหน่อใหญ่ๆเลยครับ นี่เนาะอีกสักประมาณ1 อาทิตย์ก็น่าจะโตแล้วนะครับ นี่นะครับผมหน่อนี้สวยงามมากครับ ผมแล้วก็เอาแค่นี้นะครับผม นอกนั้นเราก็จะเก็บไว้กินวันหลังนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปตัดเอากล้วยนะครับผม พี่ใหม่เอานั่นมาอีก3 อันนั่นน่ะ นั่นน่ะ พอแล้วนะไม่ต้องเอาเยอะ เอาใหญ่ๆนั่นนะ บุรีรัมย์ร้อนมากครับ อากาศร้อนมากเลยครับ อีกหน่อยก็คงจะฝนตกนะครับผมอีกสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะนะครับผมฝนก็น่าจะตกนะครับแต่ได้ยิน วันนี้นะครับผมเห็นเพื่อนๆนะครับถ่ายลงก็ น่าจะฝนตกนะครับผมที่อุบลราชธานีนะครับผมฝนตกหนักพอสมควรเนาะให้เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู กล้วยกันนะครับผมว่ามี กล้วย เครือไหนบ้างนะครับที่เราจะฟันลงวันนี้นะครับผม ก็เดินเก็บกล้วยนะครับผม ก็มีกล้วยเยอะเนาะนะครับ เราก็จะ เดินไป ดูกล้วยที่หลังบ้านนะครับผมว่ามีเครือไหนบ้างนะครับ ปกติแล้วก็จะมีดอกกระเจียวนะครับผม ฝนตกอีกสักประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับดอกกระเจียวก็จะขึ้นเต็มเลยนะครับผมอยู่ข้างรั้วนะครับ อันนี้กล้วยอะไร อ๋ออันนี้กล้วยตำนะครับผมนี่ กล้วยตานีนะครับ อันนี้ใช่กล้วยตานีไหมนี่ นี่ใช่กล้วยตานีไหมกล้วยตำใช่ปะ โอ้ยเดี๋ยวมาเอา อยากกินตำกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็น ป่ามันสำปะหลังนะครับ ซึ่งก็น่าจะหัวใหญ่แล้วนะครับผมดูจากที่ดินมันแตกนะครับเนี่ย ถ้าดินแตกเยอะๆแบบนี้แปลว่าหัวเขาเริ่มโตแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับหัวเขาเริ่มโตแล้วนะครับผม ดินแตกออกเยอะเลยนะครับ เรามาดูกล้วยนะครับผมว่า มีกล้วยเครือไหนบ้างนะครับผมที่เราต้องเอ้า ไม่ใช่กล้วยหักมุกเหรอ ใช่ไหม แม่ให้เอาตัวนี้เหรอ นี่นะครับ เราก็จะเอากล้วยนี่นะครับผม กล้วยหักมุกไม่ใช่กล้วยตานีนะเนี่ยมันเป็นกล้วยหักมุก ใช่ไหมพี่เพื่อนดูช่วยกันหน่อย <laughs> ใช่กล้วยตานีไหม มา อ่ะเธอ นี่จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับผมหญ้าเนเปียไว้ให้วัวให้ควายนะครับผม ขึ้นไหม ใช่ตัวนี้จริงเหรอ ต้นทิ้ง ด้วยนะครับไปกลับ ถือมีด ไปกลับครับ ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับผม เนี่ยต้นใหญ่สวยงามมากครับ ก็มีเครื่องบดนะครับผมก็ไปให้วัว ให้ปลานิลนะครับผม หญ้าเนเปียก็มีประโยชน์มากนะครับผม สำหรับ เป็นอาหารของสัตว์ที่เราเลี้ยงเพื่อการเกษตรนะครับผม นี่นะครับขอยหนูก็มีนะครับผมขอยหนู ไป เดี๋ยวจะพาไปดู หมูตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ ที่อยู่หลังบ้านเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นท่อ PVC เนาะ เนี่ยท่อ PVC เก่านะครับซึ่งเราก็จะเอาไปทำเป็น ตู้อบบอนสีนะครับผมนี่เป็นรถไถนานะครับ แต่ก่อนผมก็ไถ แต่ก่อนผมก็ขับเครื่องตัวนี้นะครับผมขับคันนี้นะครับไปขนข้าวไปทำนาไปไถนานะครับผมแต่ก่อน นี่ก็จะเป็นหมูเนาะไซส์ใหญ่แล้วนะครับผม เนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เหมาะที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นโรงสีข้าวนะครับผมนี่เป็นแกลบนะครับวันนี้ก็ ขายลำ ไปได้หลายกระสอบเลยนะครับผม ก็เห็นแม่ขายลำไปนะครับนี่นะครับผลงานของเรานะครับผม ครับก็ได้แกงหนึ่งนะครับผมตอนเย็นเนาะ นี่ก็จะเป็นอาหารเย็นของวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่หน่อที่สวยเลยนะครับ นี่นะครับผมเราก็เริ่มแกงแล้วนะครับ ครับผมแล้วก็ ทำข้าวนะครับแล้วก็มีนี่นะครับผม ใส่ใบยะนางนะครับ แล้วก็ผักที่ใส่นะครับผมก็จะมี ผักขะแยงนะครับผม แล้วก็มี ผักหวานนะครับนี่นะครับผักหวานเด็ดสดๆเลยนะครับจากต้น แล้วก็มีชะอมนะครับผม แล้วก็มียอดฟักทองนะครับนี่นะครับ ก็มีนี่นะครับผมลูกฟักทองนะครับ นี่นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโหน่าทานมากๆเลยนะครับ ตักให้ชมเนาะโอ้นี่นะครับ โอ้น่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ใส่หมูด้วยนะครับ ผมเป็นหมูสามชั้นนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ มาครับพี่ๆเพื่อนครับ มาทานด้วยกันนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงตอนเช้าๆก็จะไปถ่ายบอนสีให้ชมนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม สวัสดีครับ